อ่านแจกลูกการสะกดคำาสระอะสระอิสวัสดีค่ะน้องๆวันนี้เราจะมาดูวิธีการแจกลูกและสะกดคำาสระอะกับสระอิแต่ก่อนอื่นเรามารู้จักกับสระและวรรณยุกต์กันก่อนเลยนะคะเรามาดูสระกันก่อนนะคะสระตัวแรกคือสระอะ สาราอีสาราอูสาะาอูและสุดท้ายเรามาทบทวนเรื่องวรรณยุกกันนะคะและว้ววรรณยุก์ที่เราเรียนกันไปแล้วได้แก่ไมตรี ไม้จัตาวาเมื่อทบทวนกันเสร็จแล้วในคาบนี้เราจะมาดูวิธีการแจกลูกและสะกดคำของสระ,สระอะกับสระอีกันนะคะเริ่มจากสระตัวแรกได้แก่สระอะเราจะมาฝึกเขียนตามเส้นประกันนะคะ อ่านแจกลูกการสะกดคําเริ่มจากคําว่ากะมาจากกไก่ประสมกับสระอะอ่านว่ากออะกะจะมาจากจอจานประสมกับสระอะ สะกดว่าจอออ่านว่าจะคราวนี้น้องๆลองดูสิคะว่าคำว่าตะมีวิธีการแจกลูกและสะกดคำอย่างไรมาดูกันนะคะ ว่าที่น้องๆคิดไว้จะถูกหรือเปล่าตะมาจากต่อเต่าผสมกับสระอะสะกดว่าต่ออะอ,อ่านว่าตะเรามาทบทวนเนื้อหาจากกิจกรรมสนุกสนุกกันเลยนะคะ ให้น้องๆเขียนจากลูกสะกดคำจากคำที่กำหนดให้ถูกต้องบะบะมาจากบอใบไม้ประสมกับสระอะสะกดว่าบออะอ่านว่าบะ ปะปะมาจากปอปลาประสมกับสระอะสะกดว่าป <ะ S 2> ออ,อ่ะอ่านว่าปะอะอ่ะ,อะ,อะ มาจากอออระสมกับจระอะสะกดว่าออออ,อนว่าอะทำกิจกรรมกันแล้วเราลองมาแจกลูกกันต่อเลยนะคะค่ะมาจากขอไข่ะสมกับจระอะสะกดว่าขอ อ,อ่านว่าขะขะมาจากชอชิงประสมกับสระาะสะกดว่าชออะอ่านว่าฉะถะ่ามาจากทอถุงประสมกับสระาะ สะกดว่าถออ,อ่านว่าะเร่วมด้วยช่วยคิดเติมคำลงในช่องว่างเพื่อทำให้การแจกลูกและสะกดคำสมบูรณ์เรามาดูตัวอย่างกันนะคะคะมาจาก คอควายผสมกับจระอะสะกดว่าคออะอ่านว่าคะค<ข>ะมาจากคอควายผสมกับจระอะสะกดว่าคออะอ่านว่าคะชะมาจาก ชอช้างะสมกับสระอะสะกดว่าชอออ่านว่าชะทะมาจากทอทหารประสมกับสระอะสะกดว่าทอออ่านว่าทะนะมะ ละนะมาจากนอนหนูประสมกับสระอะสะกดว่านอะอ,อ่านว่าณะมะมาจากมอม้าประสมกับสระอะสะกดว่ามอะอ อ่านว่ามะละมาจากลอลิงประสมกับสระอะสะกดว่าลออะอ่านว่าละมาดูการแจกลูกสระอิกันบ้างนะคะ เราจะมาฝึกเขียนตามเส้นประกันนะคะการอ่านแจกลูกการสะกดคำเริ่มจากคำว่ากิมาจากกอไก่ประสมกับ สระอิสะกดว่ากอออ่านว่ากิจิมาจากจอจานประสมกับสระอิสะกดว่าจอออ่านว่าจิติ มาจากต่อเตาประสมกับสรรอิสะกดว่าตออิอ่านว่าติน้องๆคนเก่งลองคิดสิคะว่าคำว่าบิปิอิจะมีการแจกลูกและสะกดคำอย่างไร เอาละค่ะได้เวลาเฉลยกันแล้วบิมาจากบอใบไม้ประสมกับสระอิสกดว่าบอออ่านว่าบิปิมาจากปอปลาประสมกับสระอิสะกดว่าปออ อ่านว่าปิอิมาจากอออ่างประสมกับสระอิสะกดว่าอออิอ่านว่าอิ ่คิดให้หน,หน้องๆเติมคำลงในช่องว่างเพื่อทำให้การแจกลูกและสะกดคำสมบูรณ์เรามาดูตัวอย่างกันนะคะขีมาจากขอไข่ประสมกับสระอิสะกดว่าขออิอ่านว่าขีชีที เรามาดูเฉลยกันนะคะขีมาจากขอไทยผสมกับสระอิสกดว่าขออิอ่านว่าขีฉิมาจากชอชิงผสมกับสระอิสกดว่าชอออ่านว่าฉิที มาจากทอถุงประสมกับสระอิสะกดว่าถออีอ่านว่าถีผีสีปีผีมาจากขอผึ้งประสมกับสระอิ สะกดว่าหออีอ่านว่าผิสิมาจากสอเสือผสมกับจระอีสะกดว่าสอออ่านว่าสิและคำสุดท้ายนะคะคำว่าปิมาจากปอปลาผสมกับสระอี สะกดว่าปออีอ่านว่าปีเป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆวันนี้เราได้รู้จักการแจกลูกและสะกดคำที่เป็นสระอะกับสระอีกันแล้วคราวหน้าเราจะไปดูกันนะคะว่าการแจกลูกและสะกดคำสระอึกับสระอุ เป็นอย่างไรสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ